โอเคค่ะ
ค่ะ
ถามความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะบอกว่าแต่ละคนก็เป็นแฟนคลับด้วยเอาพี่นัทก่อนได้เลยค่ะ
สำหรับนัทนะคะ ก็ถือได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงมหัศจรรย์อย่างที่นัทพูดไปนะคะคุณเลียเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราแล้วกันนะคะ จากที่เราอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าเขาคือใครเราฟังแต่เพลงได้แต่ยินเสียงเขาแล้วก็เห็นผ่านจากพวกดิสนีย์อะไรต่างๆ
อืม
หรือว่า musical อะไรที่เราได้ยินแต่เราไม่ทราบว่าเป็นเสียงเขา พอเราได้มาศึกษาว่าผู้หญิงคนนี้เหรอ
อืม
และณเวลานี้ผ่านไป สามสิบ กว่าปีแล้วที่เขายืนอยู่บนบนบนเวทีเนี้ยบนแบบ
อืม
วงการบันเทิงตรงนี้นั้นยังมองว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มหัศจรรย์มากแล้วเชื่อว่าตั้งแต่ day one จนวันเนี้ย คือแรงเขาไม่ตกเลยแล้วเขาทัวร์รอบโลกอ่ะเขาถือว่าเป็นศิลปินระดับโลกเพราะฉะนั้นแบบ ปลื้มใจดีใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นชาวเอเชียด้วยใช่ค่ะ
อย่างเราก็เป็นสายสายแบบอินดี้อะไรอยู่แล้ว
อ
ใช
เนาะ
่
่า
แบบความฝัน
คือคือเราโตมากับเสียงของเขาโดยที่ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่รู้จักด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอได้รู้ว่าเขาแบบว่าแบบเป็นชาวเอเชียเหมือนกัน แล้วก็เราได้ตามเขาเรื่อยๆ จากการที่เขาได้มีโอกาสไปเล่นในในบรอดเวย์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายพอเราเข้าวงการ musical เหมือนกันได้มาร้องดิสนีย์ด้วยกัน เราก็ยังรู้สึกว่าเราเห็นเขาเป็นไอดอลเสมอๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางตัวหรือแม้กระทั่งการวางเสียงต่างๆ ที่เมื่อกี้เราคุยกันบนเวทีว่าท่อเสียงของเขามันเชื่อมกันหมด โดยที่ไม่มีอะไรตะกุกตะกักเหมือนเขาไม่มี
ใช่
เสมหะไม่มีอะไรเลยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เราถ้าเราจะได้ไปดูคอนเสิร์ตสักหนึ่งครั้งในชีวิตที่เป็นเขาอะค่ะ มันจะต้องแบบกำไรมากๆอะมันจะต้อง glitter ในหู มันจะต้องมีความสุขมากๆ แล้วยิ่งมันเป็น จริง ๆ แล้วเพลงเขาอะมันเป็นเพลงที่เราเติบโตมาด้วยกันจริง ๆ แล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะร้องตามไปได้ ถึงแม้ว่าจะร้องขึ้นเสียงสูงอาจจะตามแม่ไม่ได้บ้างบางที แต่เราก็จะมีแบบอ่า
คุ้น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 ๆ แหละ
sing along ไปได้ใช่ค่ะ
ครับผมเอ่อจริงๆแล้วต้องบอกว่าเพิ่งจะมารู้จักตอนที่เริ่มเข้าวงการละครเวที กับรู้จักคุณแม่ที่แบบว่าโหย้อนกลับไปดูกี่งานก็คือสุดยอดทุกงานครับ
อืม
แล้วก็จะบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยอ่ะเพราะว่า โห ไม่ต้องจองตั๋วเครื่องบิน ไม่ต้องจองตั๋วแบบว่าเมืองนอกอ่ะคืออยู่
มาถึงที่เลย
ใช่คืออยู่ไทยนั่งอยู่บ้านสามารถกดออนไลน์ แล้วก็มาเจอกับเอ่อคุณ Lea Salonga ได้เลยคือ ไม่รู้จะมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านขนาดนี้แล้วแล้วจะพลาดได้ยังไงเนาะเพราะฉะนั้นแบบว่าโหห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่แบบ คือ เราไม่รู้เลยว่าเขาจะมาอีกได้เมื่อไหร่
อืม
คือรับรองว่าใครที่ถือบัตรไปดูวันนั้นอ่ะโห ไม่ว่าบัตรจะมูลค่าเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่ามันจะเป็น
คุ้มค่าบัตร
เออคือมันจะเป็นแบบ memory ไปทั้งชีวิตของคุณเลยครับ ก็
ค่ะ
อย่างอย่างที่เขาบอกว่า once in a lifetime ครับหนึ่งครั้งในชีวิตมาฟังเสียงสดๆของ Lea Salonga ครับ
เราอยากเป็นผู้หญิงเพลงไหนที่เป็นแกงส้ม
คือ เอาจริงนะ ผมร้องได้ทุกทุกเพลงอ่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นเอาวิกมาลอง
ทุกเพลง
แต่ว่าก็ใช้คำว่าเราชื่นชอบดิสนีย์อยู่แล้ว แล้วก็เออเอาจริงผมมาดูดิสนีย์เยอะเยอะมากเยอะกว่าพี่ดาวอีก เอาจริงตอนที่พี่ดาวได้ได้เอ่อไป cast เอ่อเอ่อเสียงแจสมินใช่ไหมครับ ผมต้องเอาทุกเรื่องมาเปิดให้เขาดูว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้นะแจสมินนะมีกี่ภาคอลา
ใช่ใช่
โค้ช
ดิน
เป็น
แกงส้ม
ใช่ครับ
โค้ชเป็นโค้ช
นั่นเอง
คือโอเคแบบโอเคเราเราเราได้ภาคเอ่ออันนี้แต่ว่าต้องดูนะอลาดินมีกี่ภาคนะ คุณต้องดูให้ครบนะ ก็นี่แหละครับ เราก็เป็นโค้ชได้เพราะว่าประสบการณ์เรื่องดิสนีย์เราเยอะมาก
เป็นเจ้าหญิงตัวจริง
ครับผม
ค่ะคือแก้มก็ได้ยินชื่อของ Lea Salonga มาตั้งแต่ตัวเองน่าจะอายุประมาณสักสิบขวบได้ค่ะ แล้วก็เอิ่มเห็นคลิปที่เป็นคลิปในตำนานของเขาตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้จัก Lea Salonga เป็นคลิปออดิชั่นเรื่องมิสไซง่อนของเขาที่เขาอายุแค่ สิบเจ็ด ปี แล้วตั้งแต่ตอนนั้นที่ได้เห็นนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงเอเชียคนนี้ทำไมถึงแบบเสียงไพเราะขนาดนี้ เสียงใสเป็นแก้วขนาดนี้ แล้วยังไม่ใช่แค่ร้องเก่ง แต่ยังแสดงเก่งได้รางวัล Tony Award อีก แล้วก็โชคดีแค่ไหนที่เราเหมือนมีเขาเป็นศิลปินชั้นครูให้เราได้เรียนรู้เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะคะ แล้วก็วันนี้คือมาเล่น คอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไป สิบห้าปี
ห้าปี
ซึ่งแก้มเองเนี่ยเคยมีโอกาสที่ได้ดูเขาแสดงคอนเสิร์ตแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้เล่นละครเวทีเรื่องซินเดอเรลล่าแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะกี่ครั้งผ่านไป พอมีโอกาสอีกครั้งก็รู้สึกว่ามันน่าจะคุ้มค่าอีกแล้วอะค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคนนี้มาดูกันให้ได้เลยค่ะครั้งนี้
เป็นรถขายของให้แล้วกันครับวันวันที่วันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับห้ามพลาดเลยครับ มาเจอกับพวกเราได้ด้วยครับเพราะยังไงเชื่อว่าพวกเรามาแน่นอน แล้วก็จริงๆเริ่มขายตั๋วแล้วนะครับเอ่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับยังไงมาดูกันเยอะๆครับ สิบห้า ปีผ่านไปคุณแม่มาดูให้พวกเราดูอีกรอบหนึ่งคงรออีก สิบห้า ปีไม่ไหวอะครับผมว่าตัดสินใจมาดูเลยตั้งแต่รอบนี้เลยดีกว่านะครับแล้วก็ยังไงมาเจอกันมามี magical moment ด้วยกันนะครับแล้วก็มาเป็นแฟนคุณแม่มาช่วยกรี๊ดคุณแม่ด้วยกันครับ
เจ็ดมีนาคมนะคะ ปีหน้านะคะ ปีสองพัน
ปีหน้า
ยี่สิบ เจ็ดใช่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไทยทิเก็ตเมเจอร์ถูกเท่านั้น
ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เล่นที่
ใช่
ไอคอน
เออเล่นที่นี่ค่ะที่ One Bangkok เลย
วันแบง
ที่อ่า
ค่ะ
คอกเออวันแบงคอก
ใช่
ที่
ค่ะ
ที่วันแบงคอกครับ
One Bangkok Forum เลยค่ะ ก็มีแค่ สามพัน ที่นั่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีแค่ One Night Only ครั้งเดียวนะคะ
รอบเดียว
ใช่ครับ
ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ presale ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สิบเก้า เป็นต้นไปนะคะ ก็ขอให้รีบ presale ส่วน Public Sale ก็ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
นี
ค่รับผม
ไปได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะไปยืนอยู่ข้างหน้า หนึ่งจุดห้า
ใช่
เมตร
คนนี้
ถูกครับถูกครับ
เดี๋ยวก่อนคุณมั่นใจได้ไงว่าคุณจะซื้อบัตรทัน
โหนั่นน่ะสิ
อย่างแรกเลย
เดี๋ยวเราต้องรีบ presale กันค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ แล้วก็ เรื่องเนื่องจากว่าเราเคยไปดูงานของแบบ The Showhopper มาเรื่อยๆแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
ไว้ใจได้ครับ
แล้วยิ่งใช่ยิ่งการที่เขาบอกว่าเขาขนออเคสตรามา ยี่สิบเก้า ชิ้นนะคะลอง
ใช่เล่นสดเนาะ
อืมเล่นสดทุกอย่างมันจะต้องแบบดีมากๆแน่นอนก็ฝากคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะคะ กับ Thonburi Phanich Present นะคะ Lea Salonga Live in One Bangkok ค่ะ
ค่ะก็อย่าพลาดนะคะวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก นะคะนี้นะคะ รีบจองบัตรกัน
ใช่ค่ะ
เนิ่นๆนะคะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ